มีมาแต่ตัว แค่ตัวกับหัวใจและดอกไม้ เก็บมา ให้เธอ แต่คนมันบ้านไกล ว่าจะได้
จะพาชมงานนะคะ ก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่มหนึ่งวัน ร้านค้าสุดสวยค่ะ
ร้านปลาอีฮื้อ
ร้านค้าสุดสวยค่ะ
ปลาอีฮื้อสด
ร้านค้าสุดสวยนะคะ แล้วก็มะม่วงน้ำปลาหวาน แล้วก็ยูเทิร์นนะคะ ยูเทิร์น อันนี้เราอยู่ท้ายเกาะนะคะ ติดเกาะค่ะแม่ เราอยู่ติดเกาะเลยค่ะ ลูกสาวคนสุดท้องก็อยู่งี้แหละค่ะ เราจะอยู่ในเกาะในป่าในหลืบกันนะคะ บรรยากาศในงานนะคะ ช้างเป็นสปอนเซอร์หลักนะคะ ร้านน้ำปั่นสุดหล่อค่ะ ร้านน้ำปั่นสุดหล่อ
มีเจฟหน่อยแก้วหนึ่ง
บรรยากาศในงานค่ะ
นี่เหรอ
ร้านร้านลาบสุดสวยค่ะ แซ่บเวอร์สุดสวยค่ะ
แซ่บเวอร์ค่ะ
มาดูบรรยากาศภายในงานนะคะ ก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่มนะคะ หม้อต้มแซ่บค่ะ หม้อต้มแซ่บ
อันนี้จะไว้พริกน้ำตาลแต่ว่าตัวอะไรนั่นน่ะพวก อะไรจะเอามาไว้อยู่ มันมันมีทั้งแบบว่าจะเอาแบบกลับบ้าน
อาหารตามสั่งค่ะ
ที่นี่ก็ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดค่ะ
คุณแม่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวสุดสวยค่ะ
อันนี้คุณแม่บอดี้ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวสุดสวยค่ะสวัสดีค่ะคนสวย
เดี๋ยวนมเหนียวว่าไว้
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยค่ะไปด้วยค่ะ ผลไม้ค่ะผลไม้ค่ะ ก่อนงานจะเริ่มนะคะ ก่อนงานจะเริ่มนะคะ ดูสิสุดหล่อสิ
มีแต่บักเถิก
มีแต่บักเถิกค่ะเพื่อนว่าอันนี้ร้านสุดสวยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเบื้องต้นนะคะคุณแม่ค่ะสวยค่ะสวัสดีค่ะนี่ไงครับเออ นี่ค่ะ ว่าแบบนางงามร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ ยำวุ้นเส้นค่ะ ยำวุ้นเส้น <laughs> อะไรสดกัน <coughs> มาแล้วค่ะมาแล้ว
ค่ะนมเหนียวนะคะนี่ค่ะ
อันนี้ร้านนี้นมเหนียวนะคะโกโก้นะคะ
อย่างแซ่บเลยค่ะ
อย่างแซ่บ
signature มากเลยค่ะโกโก้
signature ค่ะโกโก้ค่ะ
ของเจร้านอย่าง
ร้านไก่ป๊อปค่ะ
อุ้ยเลิศ
ไก่ป๊อปค่ะ
เลิศค่ะ
ค่ะมาไล่สดให้ดู ให้เรียกอีร้านเบิ่งก่อน เรียกอีร้าน
ฝั่งนี้ยังไม่มีร้านค้ามาเลยมีแต่ทางไกลสายกรุงเทพ
อยู่นี่แหละ
จ้า
จ้า เอาสวัสดีค่ะทีมงานมาจากไหนคะเนี่ย มาจากกรุงเทพค่ะดูทีคุณแม่ทำไมอยู่กับกรุงเทพเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
มีแต่สายทางกรุงเทพเลยค่ะเส้นนี้
เหรอ
ใช่ มีแต่ระนองระยองอะไรอะไรละสัตหีบอะไรนี่เหรอคะเยอะแยะเลยเนี่ย
โซนนี้เหรอ
จากโซนนี้มีแต่ต่างจังหวัดหมดเลย
ตายแล้ว
กำลังเดินทางค่ะอยู่ในร้าน
ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ
เขาจะเอาฉันกลับด้วยปะคะ
ดูแลตัวเองให้ดีครับฝั่งนี้นะคะ โอเคค่ะ ไก่ย่างหาดใหญ่ก็มีนะคะ ไก่ย่างหาดใหญ่ก็มีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ไก่ย่างหาดใหญ่ค่ะ
จ้า
มาอีกแล้วค่ะแม่
มาอีกแล้วเหรอ
ทัวร์เรียงร้านแล้ว
มากี่รอบก็ยังไม่เสร็จร้านนะคะ
ทัวร์เรียงร้านแล้วค่ะคุณนาย
ยังไม่เสร็จเลย
คุณนายทัวร์เรียงร้านแล้วทัวร์เรียงร้านเรียงเสร็จแล้วค่ะ
จ้า
ก็เลยมาไลฟ์สดให้แฟนคลับดู อันนี้ร้านอันนี้ร้านคุณคุณนายนะคะลูกชิ้นทอดค่ะ
ค่ะยังไม่เสร็จ
แม่ค้าก็สวยน้ำจิ้มก็อร่อย
จ้า
นะคะนะคะ นี่ก็ข้างกันก็เป็นก็เป็นน้ำดื่มค่ะ
เตรียมร้าน
ค่ะเป็นน้ำดื่มเป็นไข่ต้ม
เป็นน้ำ เป็นไข่ต้มค่ะ มาม่านะคะ
อุดหนุนด้วยนะคะต้มเส้นด้วยค่ะ
ค่ะอุดหนุนอุดหนุนร้านคุณแม่ด้วยนะคะ ไปแล้ว เตรียมงานค่ะ อันนี้น้ำมะพร้าวนะคะ ไลฟ์สดค่ะคุณแม่ บรรยากาศในงานค่ะ ทัวร์ลิงอิหร่านค่ะ ฝากร้านไก่ป๊อปด้วยนะคะ ฝากร้านไก่ป๊อปด้วยนะคะไก่ป๊อปข้างล่างนะคะ
ค่ะ
ค่ะมีไก่ป๊อปมี มีสาวสวยด้วยค่ะ
มีสาวสวยด้วยใช่ไหม
มีสาวสวยด้วยค่ะ โอเคค่ะฝากร้านไก่ป๊อปด้วยนะคะคุณสวย
ขอบคุณค่ะ
ไปหาแม่นั่นแล้วสาวในป่าดงในกล้วยพุ่นน่ะ
เอาคืออยู่จังสันบ่อยาก
แม่อยู่จังสันบ่
บ่อยากผู้ชายชุดบ่แม่
ให้จังได๋แม่ไปบ่ได้
บ่
เออ
ถ้าได้นั่นเออหนูเนเด้อเอาเบอร์โทรหนูไป
จัดปะล่ะ
เออน้ำแม่เด้อ
ลาก
แม่ถ้าได้นั่นเออหนูต้องเออหนูใด
ฮะ จัดนี่นะ
เอาไปร่วมกัน
ค่ะ อ่ะโอเค
โอเค เจอกันเลยแม่
สิ่ง สิ่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ตรง
ใช่ หนู
โอ
นี้ค่ะ
อยู่ตรงนี้ตลอด
เคค่ะโอเคสิ่งตรงนี้โอเคพอกันค่ะ
ค่ะ
อยู่ถึงเมืองอยู่ได้เนาะ
จ้ะนี่เด็
นี่ก็มีค่ะแม่ นี่
โอเคจัดไปจัดไปจัดไป
มาซื้อเด้อจ้า
แม่เขาต้องร่วมมือกันได้แม่แม่สิเดียวบ่ได้ได้แม่
โอเค โดยตรงโดยตรง โดยตรงโดยตรงโอเคค่ะ โอเคค่ะ ปลอดภัยกันมา <laughs> มารับแม่นกกันมาแล้วจ้า มารับแม่นกค่ะ นี่ร้านค่ะ ไลฟ์สด เสียงนั้นหน่อยแต่เย็นดีเนาะค่ะเนาะ เสียงนั้นหน่อยแต่เย็นดีเนาะค่ะเนาะ เทศบาลฉีดน้ำแล้วค่ะ ฉีดน้ำมาให้ง่ายง่องค่ะ คุณแม่นกยิ้มเปื่อยอยู่ signature ค่ะ signature ค่ะ signature สวยปะคะ สวยไหมคะสวยไหมคะ ฝั่งนี้เป็นเวทีคอนเสิร์ตนะคะเด้อ โอ้ย ฝั่งนี้เป็นเวทีคอนเสิร์ตจ้ะ ฝั่งเวทีคอนเสิร์ตนะคะ จอมอนิเตอร์เดี๋ยวยักษ์ เวทีพร้อมไฟพร้อมค่ะ เวทีพร้อมไฟพร้อม เวทีพร้อมไฟพร้อม อ่ะมันคือจะ เวทีพร้อมไฟพร้อมเทศบาลมา ปล่อยน้ำแล้ว ทั่วโลก เดี๋ยวมันมีเวลาทั่วให้เบิ่ง เดี๋ยวมันมีเวลาทั่วให้เบิ่ง เอาประตูนาบากัน สวัสดีค่ะเฮีย <laughs> เดี๋ยวจะ เอานาบา อืม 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 ออกถนนใหญ่ค่ะ ออกถนนใหญ่ ถนนใหญ่ มาสู่ร้านคาเฟ่ค่ะ มาสู่ร้านคาเฟ่ค่ะ จบข่าวเกษตร